애터미를 누구보다 사랑하고 즐기게 되신 분들을 만나보는 팝콘 애터미를 진행해 볼 텐데요.
ต่อไปนะคะจะเป็นช่วงของ POPFAN Atomy นั่นเองค่ะ
연습을 최희성 샤론로즈 마스터님을 무대 위로
ซึ่งจะนะคะขึ้นพูดโดยนะคะ
큰 박수 로 환영해 주시기 바랍니다.
ท่านเชฮีซองนั่นเองค่ะ ขอต้อนรับเลยค่ะ
네, 안녕하세요. 샤론로즈 마스터 최희성 인사드립니다.
สวัสดีครับ ผมเนี่ยชารอนโรสมาสเตอร์เชฮีซองครับ
네. 어, 저는 그 다단계에 대해 굉장히 부정적인
ผมนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมค่อนข้างจะคิดลบเกี่ยวกับธุรกิจขาย ตรงมาก
오늘 오신 분들 중에서도 어, 저랑 비슷하게
ถ้าเกิดใครที่อยู่ที่
다단계 부정적인 생각을 가지고 계신 분들 계시면
นี่เนี่ยเคยรู้สึกรู้สึกแบบผมเนี่ยก็คิดว่าน่าจะฟังเรื่องผมแล้ว
생각이
อาจจะรู้สึกอินได้นะคะ
어, 저는 현재 애터미 사업을
ตอนนี้เนี่ยผมก็ทำธุรกิจ
부업으로 일 년, 본업으로 일 년, 총 이 년째 진행하고 있고요.
เป็น งานเสริมหนึ่งปีแล้วก็ทำหลักนะคะหนึ่งปีรวมสองปีด้วยกันค่ะ
직장이라고 하면 흔히 말하는 안정적인 직장인 반도체 장비 회사에 구 년간 근무를 했습니다.
ผมเนี่ยเคยทำงานในบริษัทอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์นะคะที่เป็นงานที่มั่นคงถึงเก้าปีนะคะ
어, 제 선택에 비해 너무 높게 들어가는 차여서 로봇을 다녀야겠다라고 생각을 했어요.
แล้วก็เลยคิดว่านี่น่าจะเป็นงานที่จะทำไปตลอดชีวิตเลยเพราะว่าค่อนข้างมั่นคงนะคะ
월급이 왔는데 어, 회사를 다니면서
วันหนึ่งเนี่ยก็ได้ไปร้าน
월급이 줄었다라는 말을 들어본 적이 없었던 것 같아요.
ร้านหนึ่งนะคะช่วงนั้นก็เป็นช่วงโควิดค่ะ
시스템 설계에 자연스럽게 관심이 생겼어요. 네, 제가 어느 날 보리밥집에 갔어요. 자주 가던 보리밥집에 갔는데 항상 이렇게 서빙하던 이인분
ไปเหมือนร้านข้าวที่เป็นเหมือนข้าวบาเล่นะคะ
이렇게 로봇이 띵 하고 오더니 이게
แล้วก็เห็นนะคะป้าคนหนึ่งเนี่ยที่คอยเสิร์ฟอาหารอยู่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วนะคะแต่ว่า
너무 신기하다.
มี
로봇을 검색을 해봤어요.
เป็นหุ่นยนต์ เสิร์ฟอาหารแทนนะคะ
검색을 해보니까 월 대여료가 삼십만 원밖에 안 하는 거예요.
เราก็เลยไป search ดูนะคะว่าไอ้ไอ้ค่าเช่าหุ่นยนต์เนี่ยเท่าไหร่นะคะแต่
사람을 고용하면 여덟 시간에 이백만 원 대여료를
ปรากฏว่าแค่สามแสนวอนต่อเดือนเท่านั้นนะ คะแล้วก็ถูกกว่าค่าจ้างพนักงานค่ะ
로봇을 쓰면 이십사 시간 내내 월 대여료가 삼십만 원밖에 안 한다는 게, 아, 내가 보리밥집 사장님이어도 어, 로봇을 쓰겠다라는 생각이,
นะเราก็เลยคิดในใจว่าเออถ้าเกิดเราเป็นแบบ
아, 내가 일하는
เจ้าของร้านเนี่ยก็คงจะจ้างเป็นเป็นเช่า
언젠가는
robot ยังดีกว่าเพราะว่ามันถูกกว่า
에이아이가 자동화에 의해서 대체가 되겠다라는 생각이 들었어요.
ในใจก็เลยคิดว่าเออต่อไปเนี่ยงานทุกอย่างของเราเนี่ยน่าจะโดนทดแทนด้วย
그래서 제가 그때부터
เอ ไอ หมดแน่เลย
근데 그때 제가 어머니를 통해 애터미를 전달을 받았습니다.
แล้วตอนนั้นเนี่ยผมได้รู้จักนะคะ
근데
Atomy จากแม่ค่ะ
근데 나쁜 다단계가 아니에요.
แต่ ได้ยินเขาว่าธุรกิจขาย ตรงนะคะแต่แม่ก็บอกว่าขายตรงที่ดีนะมันเป็นธุรกิจที่ดี
엄마가 뭐라고 하더라고요. 네, 착한 다단계라는 거예요. 그래서 제가 엄마한테
เป็น ขายตรงที่
다단계면 다단계지 무슨 착한 다단계가 어딨어? 그랬더니 엄마가
ผมก็เลยตอบแม่ไป ว่าขายตรงที่ดีมันมีที่ไหนมันก็ขายตรงนั้นแหละ
원래 쓰던 굉장히 싸고 좋아서 바꿔 쓰기만 했는데 육만 원씩 자꾸 현금으로 돌려준다는 거예요. 그래서 제가 엄마한테 이렇게 얘기했어요. 엄마, 이 세상에 싸고 좋은 건 없어.
แล้วก็นะคะ
싼 건 시간 이유가
แม่บอกว่าเนี่ยแม่ใช้สินค้าดีราคาถูกแล้วก็ได้เงินกลับมาหกหมื่นวอนทุก
육만 원을 돌려주는 건
เดือนเลยนะคะผมก็เลยบอกว่าแม่มันไม่มีอะไรหรอกที่ถูกและดีใน โลกนี้เนี่ย
엄마가 쓰는 튼튼한 사람들 꼬셔다가 그렇게 다단계 망해가는 거
เนี่ยเขาก็เอาคนที่แบบว่า
라고 했더니 엄마가
innocent ตามคนไม่ทันแล้วก็มาหลอกเฉยๆนั่นแหละแม่
어, 너가 엄마가 보내줬는데 그럼 너가 같이 가서 한 번만 들어봐 달라고.
하시는 거예요. 그래서 제가 Atomy 세미나에
แม่ก็เลยบอกว่าเนี่ยลูกก็ทำงานดูฉลาดก็มีประสบการณ์กว่าแม่เนี่ยลองเข้าไปสัมมนาแล้วช่วยฟังให้หน่อยได้ไหม
엄마는 그 래도 이미 젊 은 어린 여성분이 이렇게 Atomy가 왜 싸고 좋은지에 대해서 알려주시는데 어, 좀 이해가 되더라고요. 뭐
ตอนนั้นนะคะก็เป็นวิทยากรที่เป็นผู้หญิงอายุประมาณยี่สิบกว่านะคะเขาก็อธิบายว่าทำไม
어, 광고비 시 중에서 파는 좀 더 싸고
ผลิตภัณฑ์อะโทมี่
좀 이해가 되더라고 요.
ถูกแล้วก็ดีผมฟังก็เข้าใจเลยค่ะ
그래서 제가 세미나에 가면 뭐 사야 될 줄 알고 막 지갑도 안 들고 왔었거든요. 근데
ผมเนี่ยก็กลัวนะคะว่าไปสัมมนาแล้วเขาจะหลอกให้ซื้อก็เลยวางกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้านเลยนะคะ
어 애터미 이렇게 그러고 집으로 돌아오는 길에
สรุปแล้วก็คือไปก็ไม่ได้แย่เท่าที่คิดนะคะแล้วก็กลับมาบ้าน
애터미도 나쁘진 않은 것 같아.
แล้วก็บอกแม่ว่าเออธุรกิจอะโทมี่ก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ
자기가 모르는 함 정이 있는 거 였어. 그러니까 너무 깊게 빠지지 말고 제품만 써보자 라고 하면서 저도 그때부터 제품을 하 나씩 써 봤어요.
ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะบางทีมันอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นก็เราอย่าไปเราอย่าไปหลงมากแล้วกันเราใช้สินค้าไปก่อนแล้วกัน
근데 이게 또 하 나로 머 리 끝, 막 앞판, 뒷판 다 닦을 수 있는 게 이제 젊은 남자들이거든요. 그래서 제가 제품에 대한 접근이 사실
ส่วนใหญ่นะคะเหมือนผู้ชายอย่างผมเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เป็นสบู่ก้อนเดียวเนาะ
제가 이 대한민
แล้วสระผมตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยใช่ไหมคะ
국 보다 자 신 있었던 제품은 혀 클리너랑 비데였어요. 제가 어느 날
ดังนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์สกินแคร์เลยแบบไม่ได้
엄마의 원래 쓰던 혀 클리너를 놓고
เอ่อดึงดูดผมเท่าไหร่นะคะแต่ผมเนี่ย
어, 혀 클리너 없이 양치하니까 너무 답답한 거예요.
ใช้ตัวหนึ่งค่ะก็คือที่ทำความสะอาดลิ้นนะคะแล้วก็เป็นโถสุขภัณฑ์นะคะ
직장 근처에 볼일 오신다고 하 길래 엄마 내가 쓰던 그 혀 클리너 좀 갖다 줘 라고 했더니 Atomy 혀 클리너를 가져오신 거예요.
ตอนนั้นนะคะกลายเป็นว่าผมเนี่ยลืมที่ทำความสะอาดลิ้นไว้ที่บ้านนะคะ
그래서 제가 처음에 열어 보니까 숟 가락만한 게 있더라고 요.
แล้วแม่เนี่ยก็เอาของอะโทมี่มาให้เฉยเลยนะคะ
아니 그래서 제가 엄청 역정을 했어요. 아, 왜 버렸냐. 그때 이제 가져왔으니까 일단 그날 저녁에 혀 클리 너를 처음으로
ผมก็เลยแบบหงุดหงิดนิดนึงนะคะแต่ว่าก็เออมันไม่มีทางเลือกเลยก็เลยลองใช้ดูค่ะ
비교가 안 될 정도로 너무 잘 긁히고 안 아픈 거예요. 근데 엄마가 전화가 딱
แล้วพอผมใช้ดูผมตกใจมากเพราะว่าที่เคยใช้เนี่ยมันเจ็บมากนะคะแล้วก็พอเทียบกับอะโทมี่มันไม่เจ็บเลยค่ะแล้วดีเลยนะคะ
방에 나쁘지 않 네 라고 하고 딱 해 보 니까 어, 품질이 진짜 좋구나.
คิดในใจนะคะว่าเอ้ยไม่แย่นี่แล้วก็คิดในใจอีกนะคะว่าเอ้ยคุณภาพมันจริงๆของอะโทมี่นะคะ
비데를 선물로 해주신다는 거예요. 그래서 어, 돈을 굳었다. 나이스! 막 이러고 있었는 데
แล้วก็แม่ก็ซื้อเหมือนเป็นแบบไอ้
어느 날 처음으로 더니 Atomy 비데가 온 거예요.
ตัวที่ฉีดเอ่อโถส้วมอะค่ะให้เป็นของขวัญนะคะ
근데 엄마 아니 무슨 애터미에 비데도 나와?
จริงๆอ่ะผมเนี่ยอยากจะได้มานานแล้วนะคะ
라고 하면서 정말 너무 좋은 거예요. 제가 왜냐면
แล้วพอผมลองใช้เนี่ยผมก็เฮ้ยตกใจเลยว่ามันดีมาก
고등학생 때부터 를 써서 제가 안 써본 브 랜드가 없었어요, 비데를. 근데 아, 이 Atomy 제품 비데, Atomy 비데를 써보면서 아, 이건 좀 비싸겠다 싶어가지고 막 검색을 해봤어요.
พอผมดูนะคะว่าเอ๊ะคุณภาพมันดีนะคะก็เลยคิดว่าน่าจะแพง
근데 보통 렌탈도 많이 하잖아요. 렌탈 가 격이랑
พอเสิร์ชดูแล้วนะคะ
Atomy 비데 가격이랑 비교를 해보니까 Atomy 제품이 훨씬 싸고 좋은 거예요. 그래서 아, 이게 주력 상품도 아닌데 이 정도 품 질이 면
ลองไปเปรียบเทียบแล้วนะคะว่าค่าเช่ารายเดือนเนี่ยของไอ้ไอ้โถที่มัน
적극적으로
กดน้ำทำความสะอาด
시작했어요.
ได้เนี่ยมันแพงกว่าอะโทมี่อีกค่ะอะโทมี่ซื้อยังถูกกว่าค่ะ
애터미라는 시 장을 했 었 을 때 저한테 처음으로 애터미를 전달해 알려주신 그 이십 대 젊은 어린 여성 분이 연봉 이억 이상 로열 리더스 클럽에 입성하셨다는 소식을
แล้วพอผ่านไปสองปีนะผมก็ได้ยินข่าวนะคะว่าผู้หญิงไอ้ยี่สิบปีที่เคยอธิบายธุรกิจให้ผมฟังเนี่ย
제 머리로 저도 나름 굉장히 열심히
ได้เข้า Royal Leader Club ไปแล้วนะคะ
회 사 에 일 년에 딱 한 번
แล้วก็มีรายได้สองพัน
하고
ล้านวอนทั้งทั้งที่สองปีที่ผ่านมาเนี่ย
굉장히 결과 가
ผมทำงานตั้งใจมากแต่รายได้เนี่ยเทียบเขาไม่ได้เลย
왜 이렇게 결과가 달랐지?
ผมก็เลยนั่งคิดว่าเอ๊ะทำไมผลลัพธ์เราต่างกันขนาดนี้ทั้งทั้งที่เราตั้งใจทำงานสองปีเหมือนกัน
도구가 너무 알려주 는 거고 그분은 애터미 를
ผมก็เลยมองว่าเครื่องมือที่เราใช้เนี่ยมันต่างกันแน่เลย
결과가 너무 달랐던 거예요. 그래서 제가 아 이거 내가 애터미를 다시 한 번만 제대로 한번 알아봐야겠다
ผมก็เลยคิดนะคะว่าเอ้ยหรือว่าเราจะต้องศึกษาค้นคว้าโทมี่จริงจังสักครั้งหนึ่ง
어떻 게 제가 본사 세미나를 참석하면서 처음으로 놀랐
แล้วผมก็เลยเริ่มนะคะเข้าร่วมสัมมนาอย่างจริงจังค่ะก็เข้าสัมมนาที่สำนักงานใหญ่ของอะโทมี่เป็นครั้งแรก
애 터미가 제 품을 판매 하는 너무 높다고 생각을 했어요. 막
แล้วก็เข้าใจผิดมาตลอดนะคะว่าอะโทมี่เนี่ยคือธุรกิจการขายสินค้า
제 품을 팔아야 될 거 야 차라리 선물로 그냥 주면 좋지. 이게
คือไม่อยากจะไปพูดแล้วโดนปฏิเสธอ่ะคือเออถ้าให้เป็นของขวัญยังพอทำได้อ่ะ
을 판매하는 게 아니라 보고들은
แต่พอฟังที่สัมมนาแล้วนะคะถึงรู้ว่าอะโทมี่เนี่ยไม่ใช่ธุรกิจการขายแต่เป็นการส่งต่อข้อมูล
이 년 동안 보니까 어, 이 제품을 내가
จากที่ผมเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์นะคะสองปีที่ผ่านมาผมเนี่ยคิดเลยนะคะว่าต่อให้ไม่ทำธุรกิจเนี่ยผมก็อยากจะใช้สินค้านี้ไปตลอดชีวิต
생각이 들었고, 두 번째로는 제가 해외여행을 굉장히 좋아했어요. 그래서 회사를 다닐 때
ข้อแรกนะคะผมมั่นใจในสินค้าแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือผมเนี่ยชอบท่องเที่ยวต่างประเทศมาก
나 매달 매달 어, 외국인들도 이 제품을 쓰겠다라는 생각이 들더라고요. 그렇게 그룹 이 커지고
แล้วผมก็มั่นใจว่าสินค้าของผมเนี่ยต่อให้เป็นคนต่างชาติเนี่ยก็ต้องใช้แน่นอน
소비자 들이 많 아지고 내가 일하 는 시스템 소득을 얻을 수 있다는 게, 아, 내가 찾던 사업이 애터미였구나.
พอหาไปหามาเนี่ยก็รู้สึกว่าเนี่ย
이런 하루빨리
ธุรกิจอะโทมี่เนี่ยเป็นธุรกิจที่ผมหามานานเพราะมันมีระบบ
시작을 했습니다.
ผมก็เลยเริ่มทำธุรกิจอะโทมี่เป็นอาชีพเสริมค่ะ
어, 해외여 행을 쓰던 는 이제 one day 세미나, success 세미나를 참석하기 위해 쓰고, 주말에는 이제 뭐 부업가 세미나, 그리고 센터 세미나를 참석하기 위해 썼어요. 그렇 게 제 가
ผมก็ทำงานประจำไปนะส่วนถ้ามีวันหยุดเนี่ยผมก็จะลาเพื่อไปเข้างานสัมมนานะคะแล้วก็ไปต่างประเทศเพื่อทำธุรกิจค่ะ
진짜 단 한 명도 들어주질 않는 거예요.
ผมก็ไปเล่าเรื่องอะโทมี่นะคะกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนครอบครัวเพื่อนรอบตัวนะคะ
막 어, 최터미 막, 어, 짱해 막 이러면서 놀리기 시작하는 거예 요.
ไม่มีใครฟัง แล้วคนก็เริ่มล้อเลียนนะคะเชทอมี่นะคะ
너무 답답해 서 아니 제 품을 한번 써보고
เชทันเชขายตรงแบบนี้ค่ะ
제 얘기를 들어주질 않더라고요.
เหมือนบอสเชประมาณนั้นนะคะเหมือนล้อเลียนค่ะ
글로벌 에스엔에스를 통해서
เพื่อนก็คือไม่เข้าใจแล้วก็ไม่เปิดรับเลยนะคะ
소비자 들에게 이제 애터미를 전달하기 시작을 했어요.
ผมก็เลยเริ่มใช้โซเชียลนะคะในการส่งต่อวิสัยทัศน์อะโทมี่แทน
어, 유월에 회사를
สรุปมันได้ผลค่ะ
칠월에 무작정 튀르키예를 갔어요. 근데 튀르키예를 가보니까 햇볕 이 너무 따가워
แล้วก็เริ่มมีแบบเอ่อผู้บริโภคจากตุรกีนะคะตอนนั้นก็เลยตัดสินใจนะคะไปตุรกีเลย
그래서 아, 내가 이거 이브닝 케어랑 앱솔루트를 통해서 스킨케어로 애터미를 알려야겠다.
ก็เลยคิดว่าเอ้ยอากาศมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะที่ตุรกีเนี่ยค่อนข้างแห้งแล้วก็ขาดความชุ่มชื้นนะคะก็เลยเอา
근데 사실
Absolute Skin Care แล้วก็ Evening Care ไปให้เขาค่ะ
제 말에 힘이 생기더라고요.
그렇게 한 명으로 시작된 스킨케어는 일 년 만에
เขาก็เอาไปใช้นะคะแล้วเขาก็เหมือนผิวดีขึ้นทำให้ผมเนี่ยพูดแล้วก็ดูน่าเชื่อถือขึ้นนะคะเริ่มจาก partner เพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะในเวลาหนึ่งปีเนี่ยตอนนี้นะคะ
이 게 제가 퇴 사하기 전 에
สามสิบคนเนี่ยมีตำแหน่งหมดแล้วนะคะ
정말 많 은 고민들이 있었는데 제가 본 비전을 이제 회사 동료에게 전달을 하면서 형도 세미나에 초대를 하면서 제가 같이 퇴사를 하고 전업으로 갔어요. 근데 형은 진짜 애터미의 이응자도 모를 때부터 전업으로 시작을 했거든요. 근데 지금 현재 저랑 같은 직급인 샤론로즈 마스터에 도전 중에 있어요. 이게 저는 절대 제 능력으로 성공했다라고 생각을 안 해요. 이게 애터미 제품력과 애터미 시스템이 완벽하기 때문에 가능했다라고 생각을 해요.
เนี่ยเหมือนมีนะคะเพื่อนที่ทำงานบริษัทด้วยกันเหมือนกันนะคะก็ลาออกแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ตำแหน่งเดียวกับผมก็คือชาร์ลโรสนะคะ
저희가 번역을 해.
สำหรับผมแล้วนะคะที่ผมสำเร็จวันนี้เนี่ยผมไม่คิดว่าเป็นเพราะว่าความเก่งของผมนะคะแต่ว่าด้วยสินค้าแล้วก็ระบบนะคะจึงทำให้ผมเนี่ยสามารถสำเร็จได้ค่ะ
어, 그리고 전단지를 들고 이제 백만 갑을 나갔는데, 아, 근데 이게 진짜 너무 떨리는 거예요.
แต่ตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปทำโก
이게
หนึ่งร้อยนะคะแล้วก็ถือโบชัวไปโหตื่นเต้นมากนะคะ
막 용기 내서 들어가는데 상가 주인이 남자야? 패스.
สมมติถ้าเกิดเดินเข้าไปแล้วก็เจอแบบว่าเจ้าของเนี่ยเป็นผู้ชายก็ข้ามนะคะอุ๊ยคนนี้หน้าไม่ดีเท่าไหร่หน้าบึ้งนะคะก็ข้ามไม่ยอมเข้าไปสักที
엄청 용기를 내고 막 쭈뼛쭈뼛 하면서 막 들어갔어요. 그 상가 주인이 저를 보자마자 막 뻘럴럴럴럴럴 하더니 막 내쫓는 거예요, 저를.
แล้ว มีคนนึงนะคะพอเข้าไปแล้วเขาก็โบกมือแล้วเอ้ยไม่เอาไม่เอาไปไปไปโหยังจำได้เลยทุกวันนี้นะคะ
그렇게 저 희는 숙소로 돌아와서 회장 님의
เรา ก็กลับมาที่พัก
이라는 영상을 보면서
แล้วก็มานั่งดูวิดีโอกฎแห่งใจเขาของท่านประธานนะคะ
당당하게 가서 정보를 전달하더라.
เราไม่ได้มาขายสินค้านี่เรามาเพื่อส่งต่อข้อมูลนี่เราจะมาอายอะไร
들어갔어요. 근데 오히려
ผมก็เลยเดินเข้าไปเลยแล้วก็พูดแบบมั่นใจมากสรุปว่า
당당하게 이렇게 애터미
คนที่ฟังเนี่ยตกใจกว่าเดิมนะคะ
애터미를
เขากลัวเลยนะคะ
또 이게 한국이라고 해서 너무 좋아해 해주시는 거예요. 그렇게 막 좀 용기가 생기면서 막 콜드 컨택을 신나게 다니다가 사람들 반응을 보니까 어, 이거 임페리얼 생각보다 금방
เหมือนเนี่ยถ้าเกิดถ้าไปเหมือนตอนนั้นที่ผมไปตุรกีนะคะพอพูดว่าเป็นสินค้าเกาหลีเนี่ยเขาค่อนข้างต้อนรับเลยนะคะผมก็เลยคิดในใจว่าโหถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเป็น Imperial ได้ไม่ยากแน่นอนค่ะ
대로 가다가 그 회장님이 말씀하신 좀 진주를 발견하게 됐어요. 이제 앙카 라에
ค่ะแล้วพอหลังจากนั้นนะคะผมก็ได้ค้นพบไข่มุกนะคะอย่างที่ท่านประธานได้พูดเลยนะคะ
제품 가짓수가 훨씬 적거든요. 근데 집에 갔는데 온통 집안에 애터미 제품이 가득한 거예요. 그리고
ค่ะก็ไปดูแล้วนะจริงๆแล้วตุรกีเนี่ยมีผลิตภัณฑ์เนี่ยน้อยกว่าเกาหลีเยอะนะคะแต่พอไปบ้านเขาเนี่ยหลังบ้านเต็มไปด้วยผลิตภัณฑ์ Atomy หมดเลยนะคะ
이런 생각이 들다가 제 파트너분은 저한테 자기는 제품에 대한 감동을 전달한다고 하더라고요. 그러 면 서
แต่แล้วก็ partner ก็บอกว่าเนี่ยผมเนี่ย
주변 지인분들을 초대해서
เอ่อฉันเนี่ยทำหน้าที่ในการเหมือนส่งต่อความประทับใจให้กับลูกค้านั่นเอง
저 는 튀르키예어를 못 하니 까 애들이 오 면 애들 이랑 같이 놀아주고 그러면서
เหมือนผมเนี่ยผมพูดภาษาตุรกีไม่ได้เลยนะส่วนใหญ่ก็จะไปนั่งเล่นกับเด็กๆที่บ้านนะคะ
저한테 는 어, 또 파트너 가족분들이 제 조카를 위해서 옷을 만들어주시고 애터미 제품을 집에서 같이 나눠 쓰고 나눠 먹다 보니까 정말 가족이 되는 놀라운 경험을 했습니다. 오늘 이 현장에도 어, 제 그 퇴사한 형이랑 그 파트너분이랑 같이 참석하고 계신데 요.
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็พี่ชายที่ฉัน
오늘 보고 들으 면서
เอ่อที่ลาออกมาพร้อมผมเนี่ยแล้วก็ partner ที่ตุรกีเนี่ยก็มาเข้าร่วมด้วยนะคะอยู่ตรงนี้นั่นเอง
제 튀르 키에 돌아 가서 전달 을 뭐 오늘 들으시죠? 가서 전달 잘 해주시겠죠? 네. 제가 굉장히 게으른 사람인데
จริงๆแล้วผมเป็นคนขี้เกียจมากเลยนะ
어, 나를 위해 서가 아니라 파트너를 위해서 움직인다고 생각하니까 몸이 움직여지더라고요.
แต่พอคิดว่าเราทำงานเพื่อ partner เนี่ยเราถึงแบบเออมีกำลังที่จะทำงานนะคะ
제 회사에 대해 크게 사 업해보고 별거 아니면 회사로 돌아와 라고 하셨던 상무님이 계신데
จริงๆเนี่ยมีเอ่อเจ้านายนะคะบริษัทเก่าเนี่ยเขาก็พูดนะคะว่าเออถ้าออกไปทำธุรกิจแล้วไม่
제가
ไม่โอเคเนี่ยก็กลับมาทำแล้วกันนะคะ
상무님, 상무님 노후 준비도 애터미에서 하셔야죠. 빨리 나오셔서 애 터미
แล้วพอเจ้านายนะคะเขาผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยก็โทรมาหาผมผมบอกว่าโอ๊ยตอนนี้ธุรกิจดีมากเลยเจ้านายก็ออกมาทำกับผมสินะคะผมก็พูดแบบนี้ไป
제가 지금 까지도 회사 를 다니 정말 이 핸드폰 하나만 가지고 전 세계 어딜 가도 사업을 할 수 있고 출 근 퇴근 없이
แค่ใช้มือถือแค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะคะก็สามารถทำธุรกิจได้ทั่วโลกเลยค่ะ
지금 내년 상반기 그 연봉 일억 이상의 리더스 클럽 입성을 목표로 파트너분들이랑 정말 즐겁게 사업.
เหมือนผมเนี่ยผมตั้งเป้าหมายนะคะว่าครึ่งปีหน้านั้นผมจะเข้าร่วมนะคะเป็นสมาชิก Leader Club ที่
정말 나만 성공 이 아니라 다 같 이 성공 하는 사업에
ได้รายได้มากกว่าหนึ่งร้อยล้านวอนต่อปีค่ะ
그래서 오늘 오신 분들 중에서도 이 년 전에 저랑 비슷하게 애터미를 두고 많이 고민하시는 분들이 계실 거라고 생각이 들어요.
ผมคิดว่าถ้ามีคนอยู่ที่นี่ที่เคยเหมือน
어, 오 늘 초대해 주신 꼭 정보를 전달
คิดหนักนะคะเรื่องทำธุรกิจอะโทมี่เหมือนกับผมในสองปีที่แล้วนะคะ
오늘 오신 모든 분들과 또 영상으로 시청하고 계신 모든 분들의 성공을 진심으로 간절히 기원하면서 이만 마치겠습니다. 감사합니다.
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะไม่ว่าจะพี่น้องที่อยู่ที่บ้านนะคะหรือว่าที่ออนไลน์นะคะก็อยากจะให้มีกำลังใจแล้วก็ทำธุรกิจให้สำเร็จนะคะวันนี้ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
네, 정 말 열정 적으로 서 설명 전해주신 최희성 샤론을.